สาม แบบนี้นะครับ Shift D สอง หนึ่งจุดห้า นะฮะ ผมคิดว่าประมาณนี้เราก็จะได้ ไฟใน Interior ของเราแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเรากดปิดเนี่ยไฟก็จะถูกปิดนะครับ แบบนี้ก็คือจะดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ณเวลานี้เนี่ย ผมขอเปิดต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะเพิ่ม มุมกล้อง ใหม่นะครับ ซึ่งก็คือ มุม กล้องประมาณนี้ ซึ่งณเวลานี้เนี่ยต้นไม้จะ บัง บังงานผม ซึ่งเป็นตัวอาคารพอสมควรนะครับ ขอกด Shift Z ก่อนนะครับ แล้วก็ ผมขอกด G X Y นะครับ ขอลองขยับ กด G Shift Z Shift Z นะฮะ แล้วก็ขยับ Shift Z G Shift Z ก็คืออันนี้ ล็อกไม่ให้ขยับแกน Z นะครับ ตรงนี้ Shift Z ตอนนี้โมเดลของเราเนี่ย ฝ้าเพดานถูกปิดนะครับ เราต้องมาที่ Mask นะครับ Ceiling อยู่ชั้นหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ เปิดโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใน Collection หรือว่า Layer ของโปรแกรม Blender นะครับ ให้เรากด Alternate H นะครับ ก็สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็จะถูก สิ่งที่ Layer หมายถึงว่าวัตถุที่ถูกซ่อนอ่ะก็จะ ถูกเปิดนะครับ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้ ขอไป เปิดหลังคานะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย เลือกต้นไม้นะครับ แล้วก็กด dot นะครับ ในที่นี้โปรแกรมเขาเรียกว่า numpad period แต่ผมชอบเรียกว่า dot นะฮะ dot ที่อยู่ใน num numpad นะฮะ ก็ ตอนนี้เนี่ย G X ขอเลือกตรงนี้ก่อน Shift Z G X Y แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะคลิกเลือก ตรงนี้นะครับที่เป็น Empty นะครับ แล้วก็กด G กด X กด Y นะฮะขยับมาแบบนี้ ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างกล้องเพิ่มอีกกล้องหนึ่งนะครับ Shift Z นะครับ ผมก็จะกด Ctrl นะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง G X Y นะฮะ ขยับออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ Control Middle กด N ไปที่ View นะฮะ แล้วก็ Store View กด Initial นะฮะ แล้วก็กด New Camera นะฮะ กด N นะครับ แล้วก็ไปที่ Camera ปรับตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด N นะครับ แล้วก็ตรงนี้เก้าสิบ แล้วก็ความสูงน่าจะสักประมาณ หนึ่งจุดหก แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้กดคลิกแบบนี้นะฮะแบบนี้กด N Shift Z นะฮะ กด G X Y คลิก G X G Y ขยับ Shift Z นะฮะ แล้วก็ตรงนี้คลิกให้ Active เป็นสีส้มนะครับ กดตรงนี้เพื่อที่จะปรับระดับของมุมกล้องนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็กด G กด X ขยับ หรือถ้ากด N นะฮะ แล้วก็ไปที่ View นะครับไปติ๊กคำว่า Camera to View นะครับ ผมกด N กด Shift แล้วก็เป็น Pan นะฮะ กด Control แล้วกดเมาส์ปุ่มกลางนะครับ แล้วก็เราลองซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมกล้องที่ดูโอเคแล้วนะ G Y นะครับ ลองขยับไปทางประมาณนี้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมกล้องที่น่าพึงพอใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็โอเค พอเราโอเคแล้วนะครับ กับมุมกล้องให้เรากด N นะครับ แล้วอย่าลืมไปติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีกล้องทั้งหมดสองกล้องใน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 โปรเจกต์ของเรานะครับ เวลาเรากดศูนย์เนี่ยเขาจะเข้าที่มุมกล้องณปัจจุบันของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูมุมกล้องอื่นที่เรามีในในในโปรแกรมในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกเลือกแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นมุมอื่นนะครับ กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะขยับออกมาหน่อย ชิป Z นะฮะเจ็ดนะครับ แล้วก็กด dot นะฮะ ตรงนี้ G X ออกมาแบบนี้ แล้วก็ dot dot G X อะไรนะ คลิกเอ่อคลิก G X อ๋อไม่ใช่คนละตัว undo คลิก คลิก G X ศูนย์แล้วก็